ก่อนที่จะแลกทุกอย่างจงถามว่าปลายทางคืออะไร หญิงชราคนหนึ่งวาดภาพสีน้ำมันโพสต์ขายออนไลน์ ผลงานของเธอโด่งดังและมีผู้ติดตามเยอะมาก ภาพของเธอพรีเมียมตรงที่เธอวาดภาพ paint สีน้ำมันได้แค่วันละหนึ่งภาพเท่านั้น และปัจจุบันมีลูกค้าจองคิวเธอเพียบยาวไปจนสิ้นปี นักลงทุนหนุ่มเห็นผลงาน เห็นโอกาสจึงเดินทางไปบ้านเธอ เพื่อยื่นข้อเสนอทางธุรกิจให้ เขาเริ่มต้นด้วยการถามว่าปกติคุณใช้เวลาวาดภาพสีน้ำมันนานเท่าไหร่ เธอตอบไปว่าเธอใช้เวลาแค่ช่วงเช้าเท่านั้น ภาพหนึ่งใช้เวลาไม่เกิน สาม ชั่วโมง พอเห็นเธอมีเวลาเหลือเยอะ เขาตื่นเต้นมากจึงรีบถามต่อ แล้วเวลาที่เหลือของวันคุณใช้ทำอะไรล่ะ หญิงชราจึงตอบไปว่า เธอใช้เวลาช่วงบ่ายเล่นกับแมวของเธอ จัดการงานบ้าน แล้วพอแดดร่มตอนเย็น เธอก็ไปปลูกดอกไม้ทำสวนดอกไม้ของเธอ ชื่นชมความสวยหลังบ้าน นักลงทุนเห็นเธอว่างขนาดนั้น ก็ยิ้มอย่างมีชัยชนะ แล้วรีบพูดว่ายินดีล่วงหน้าครับ ผมทำให้คุณรวยกว่านี้ได้ ลองคิดตามผมนะ ถ้ารูปหนึ่งคุณยังขายได้เงินเยอะขนาดนี้ แล้วคุณขยันเพิ่มอีกนิดหน่อยทำสักห้ารูปต่อวัน คุณจะได้เงินเยอะขนาดไหน เธอลองคิดตาม โห ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกห้ารูป เงินต่อวันก็คงจะได้เยอะมากเลยพ่อหนุ่ม แล้วจะเอาเงินไปทำอะไรล่ะ นักลงทุนจึงพูดต่อ นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้น พอคุณเริ่มมีเงินเก็บสะสมเยอะขึ้น คุณก็จะมีเงินลงทุนเปิดสตูดิโอของคุณเองได้ แล้วคุณจะมีเงินเหลือมาจ้างจิตรกรวาดรูปช่วยคุณด้วย คุณคิดดูว่าสตูคุณจะผลิตภาพออกมาได้เยอะแยะเต็มไปหมด แล้วทุกภาพขายใต้แบรนด์ของคุณ ถึงตอนนั้นคุณจะมีเงินเยอะมาก เธอพยักหน้า อืม รวยจัด แล้วจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะล่ะพ่อหนุ่ม คุณก็จะได้เอาเงินไปเปิดแฟรนไชส์ต่อเลย พอ branding คุณติด คุณก็ขายสินค้าศิลปะหลาย ๆ แบบ โดยที่คุณสามารถเก็บค่าลิขสิทธิ์ได้ ในอนาคตคุณอาจจะมีหนังสือรวมผลงาน คุณอาจจะออกของเล่น โอ้โห มีท่าให้เล่นสารพัด แล้วคุณก็จะมี passive income ทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีนี ใช้เงินไม่หมดเลยนะ เธอมองตาเขา อืม เงินเยอะมาก แล้วเอาเงินไปทำอะไรต่อล่ะพ่อหนุ่ม นักลงทุนเริ่มหมดเรื่องพูด เขาจึงได้ตอบเธอไปว่า ถึงตอนนั้นคุณรวยมากแล้ว คุณก็ไปทำอะไรที่คุณอยากทำสิ ตอนนั้นคุณก็อาจจะวาดรูปในแบบที่คุณชอบ วันละหนึ่งรูป เวลาที่เหลือของวันคุณก็ไปเล่นกับแมว ตอนเย็นก็ไปทำสวนดอกไม้ แล้วก็นั่งชมพระอาทิตย์ตก ชีวิตแบบนั้นดีสุดๆไปเลยจริงไหม เธอจึงยิ้มแล้วพูดว่า อืม ดีมากๆเลยพ่อหนุ่ม แล้วมันต่างอะไรจากชีวิตฉันทุกวันนี้ล่ะจ๊ะ นักลงทุนผู้พูดไม่หยุดถึงกับเงิบ แล้วก็พูดต่อไม่ได้ ในยุคนี้นะครับ ก่อนที่จะทุ่มเททุ่มกายถวายชีวิต แลกทุกอย่างเพื่อมุ่งมั่นไปข้างหน้า จงมีสติเสมอว่าที่เราเริ่มต้นเส้นทางนี้เราทำไปเพื่ออะไร เพราะถ้าปลายทางคุณไม่ชัด คุณอาจจะต้องขยันแบบงงๆ และไร้ซึ่งทิศทางไปตลอดชีวิต หากคุณชอบนิทานแนวคิดดีๆแบบนี้ กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะหามาเล่าอีกเพียบครับ